สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับหงอีกแล้วนะคะ ในวรังคณาไดอารี่นะคะ วันนี้นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับภาษาอิตาเลียนนะคะ หายไปนานเลยนะคะ ไม่มีเวลามาทำคลิปอันนี้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นภาษาอิตาเลียนค่ะ เป็นคำชมค่ะ เป็นคำชมภาษาอิตาเลียนนะคะ ที่เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินกันนะคะ แล้วก็ได้ใช้บ่อยๆเลยนะคะ ทั้งหมด ห้า คำนะคะ ลองไปฟังกันดูนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างค่ะ คำแรกเลยนะคะ คำแรกค่ะ bravo bravo มันจะใช้ได้สองแบบนะคะ มี bravo กับ brava bravo ก็จะเป็น O นะคะ ของสำหรับภาษาอิตาเลียนก็จะเป็นเป็นสำหรับผู้ชายนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น R ตัว A นะคะ ก็จะเป็นสำหรับผู้หญิงนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอย่างเช่น สมมติว่าเด็กๆนะคะ วิ่งวิ่งได้เราเดินได้ โอ้ย bravo อย่างนี้นะคะ ก็จะอาจจะเคยได้ยินนะ หรือว่าสำหรับคนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันทำตามคำสั่งได้นะคะ brava bravo อย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าภาษาไทยเหมือนกับว่าโอ้ยเก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คำที่สองค่ะ คำที่สองนะคะ ottimo lavoro ottimo lavoro อันนี้จะเหมือนกับว่า good job good job อะไรประมาณนี้ค่ะ ชมว่าโอเค ทำงานได้ดีมาก good job ottimo lavoro นะคะ อันที่สามค่ะ อันนี้น่าจะเคยได้ยินบ่อยๆนะคะ bello หรือ bella bello หรือ bella ที่ก็เหมือนกันนะคะ bello ก็จะเป็นสำหรับผู้ชายนะคะ bella ก็สำหรับผู้หญิงนะคะ ก็อย่างเช่น sei bello ก็คือคุณหล่อมากเลยอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่า ciao bella นะอาจจะเคยได้ยินนะคะ ฮัลโหลสุดสวยอะไรเงี้ยนะคะ ciao bella นะคะ ก็อ๋อหรือมีคำหนึ่งค่ะ bellissimo bellissimo ก็เหมือนโอ้ยสวยมากเลย very beautiful นะคะ bellissimo นะคะ คำที่สี่ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะชมว่าเราไปกินข้าวบ้านใครแล้วบอกอุ้ยอาหารอร่อยจังเลย che buono che buono che buono อืมอร่อยนะคะ <laughs> อันสุดท้ายค่ะก็คือคำชมนั่นเองนะคะ complimenti complimenti ก็อาจจะเคยได้ยินงานภาษาอังกฤษก็จะเป็น compliment นะคะ อิตาเลียนก็จะใช้ว่า complimenti นี่แหละค่ะ เป็น ห้า คำชมนะคะ ที่ได้ใช้กันบ่อยๆ แล้วก็ได้ยินกันบ่อยๆเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะชอบคลิปนี้แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ อ๋อ อย่าลืมค่ะ เวลามีใครมาชมแล้วเนี่ย อย่าลืมนะคะ ตอบว่า gracias ขอบคุณด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย